สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยให้ความรู้กันในเรื่องของโรคตาในสัตว์เลี้ยงนะคะคุณหมอ
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องสอบถามก่อนเลยค่ะว่าสัตว์เลี้ยงประเภทไหนสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่เรามักจะพบปัญหาในเรื่องของตาค่ะ
จริงๆแล้วครับโรคตาในสัตว์เลี้ยงเนี่ย ในสุนัขและแมวเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
เอาในกลุ่มประชากรสุนัขก่อนละกันนะครับ
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยจะมีเลี้ยงสุนัขกลุ่มพันธุ์หน้าสั้น
ค่ะ
ชิสุนะครับพันธุ์บูลด็อกอะไรเงี้ยแล้วพันธุ์ปั๊กอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มเจอปัญหาเรื่องของ โรคตาได้บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มีแผลที่กระจกตานะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ ตาแห้งนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
ตาทะลักอะไรอย่างเงี้ยอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยในทางคลินิกครับผม
ค่ะ อืม
แล้วก็โรคอื่นๆก็จะมีเรื่องของโครงสร้างนะครับเช่นมีปัญหาเรื่องของ
นี่
หนังตาม้วนเข้านะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของต้อกระจกต้อหินก็สามารถเจอได้ในสัตว์เลี้ยงเหมือนกันครับผม
อืมอย่างต้อกระจกต้อหินนี่ก็พบเจอกันได้ทั้งในสุนัขแล้วก็แมวเลยใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะ
ใช่ครับแต่ว่าในแมวจะเจอได้น้อยกว่านะครับในสุนัขจะเจอได้บ่อยกว่าแล้วก็จะมีกลุ่มสายพันธุ์บางสายพันธุ์ที่มีอุบัติการณ์การเกิดของ ต้อกระจกหรือต้อหินเนี่ย ได้ชัดเจนมากกว่าพันธุ์อื่นก็มีครับผม
อืมก็คือเป็นเรื่องของสายพันธุ์ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยคือ มีโรคตาแบบไหนที่เป็นจำเพาะไหมคะสำหรับเฉพาะโรคนี้อาจจะเกิดขึ้นเฉพาะในสุนัขบางสายพันธุ์หรือว่าในแมวบางสายพันธุ์ค่ะอาจารย์หมอคะ
ถ้าบอกว่าตามสายพันธุ์เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างจะ หลากหลายนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเช่นอย่างท่านพันธุ์ชิสุอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ปัญหาที่เราเจอบ่อยก็คือจะเป็นโรคตาแห้งใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นโรคปัญหาเรื่องแผลที่กระจกตาอันนี้เป็นจากอุบัติเหตุแต่ว่าถ้าจากพันธุกรรมอะไรเงี้ยหรือว่ากลุ่มพวก
ค่ะ
พุดเดิ้ล โกลเด้นรีทรีเวอร์พวกนี้ครับก็จะมีปัญหาเรื่องของตัวต้อกระจกหรือว่าจอประสาทตาเสื่อมอะไรเงี้ยหรือว่าพวกคอกี้อะไรเงี้ยครับก็จะเจอได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างในแมวเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มสายพันธุ์เช่นพวกเมนคูนก็จะมีปัญหาเรื่องของหนังตาม้วนเข้า
อืม
หมายถึงว่าเจอได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นๆอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมแล้วอย่างแบบถ้าเป็นแมวสายพันธุ์อย่างเปอร์เซียหรือว่าหิมาลายันที่เป็นหน้าสั้นที่จมูกค่อนข้างจะบี้เข้าไปนี่ก็จะ
อ่า
มีปัญหาคล้ายๆกันไหมคะอาจารย์หมอคะ
มีปัญหาคล้ายๆกันไหมคล้ายๆกันครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องท่อน้ำตาอุดตันตีบแคบอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องโครงสร้างของกะโหลกอะไรเนี่ยของเขาเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มพันธุ์หน้าสั้นใช่ไหมครับโครงสร้างกะโหลกของในแมวเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าจะแบนๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีผลทำให้อาจจะมีปัญหาท่อน้ำตา นะครับอุดตันได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของเช่นตัวสัตว์ที่ตาโตๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีโอกาสที่จะมีการสัมผัสหรือมีโอกาสที่จะเกิดเป็นแผลได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นภายหลังเนาะอันนี้มันก็จะแบ่งกันว่าเป็นโรคที่แบบเป็นมาแต่กำเนิดไหมหรือว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นภายหลังโรคเกิดขึ้นภายหลังก็จะดูว่าเป็นโรคนั้นเนี่ยมันติดเชื้อหรือเปล่าหรือว่าไม่ติดเชื้อด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างกรณีคราบน้ำตาสัตว์เลี้ยงค่ะอย่างเช่นคราบน้ำตาแมวโดยเฉพาะแมวที่เป็นแมวพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยคือแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดปัญหาหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคตาอื่นๆด้วยไหมคะอาจารย์หมอ
ด้วยลักษณะของน้ำตาเนี่ยครับก็ต้องดูก่อนว่าหนึ่งเป็นสุนัขเป็นแมวกลุ่มที่แบบว่ามีโอกาสที่จะเป็นปัญหาได้หรือเปล่าเช่นอย่างกลุ่มของพวก หน้าสั้นอะไรเงี้ยครับก็จะมีปัญหาที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่น้ำตาเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการมองเห็นสักทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณหน้านะครับแล้วก็ไปถูไถเกาหน้าอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าอาจจะทำให้ลักษณะของบริเวณหน้าเนี่ยเกิดภาวะปัญหาเรื่องผิวหนังตามมาปัญหาเชื้อราเชื้อยีสต์ตามมาตามซอกหลืบของบริเวณหน้าที่พับย่นอันนี้ก็เจอได้หรือว่าทำให้เกิดปัญหาของ
ค่ะ ค่ะ
ลามไปทางหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับพวกปัญหาผิวหนังนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของภายนอกแต่เนี้ยเรื่องของการมองเห็นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของภายในไอ้เรื่องปัญหาท่อน้ำตาหรือว่าเรื่องของปริมาณน้ำตาที่เยอะหรือว่าไปข้ามน้ำตาเนี่ยอันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการมองเห็นโดยตรงซะทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะเพราะว่าบางทีอย่างเช่นถ้าเป็นแมวพันธุ์หน้าสั้นเราก็จะบริเวณที่พับย่นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีคราบน้ำตาไหลออกมาแล้วบางทีเป็นคราบเกรอะกรังอันนี้เจ้าของก็ต้องคอยทำความสะอาด
คอยทำความสะอาดใช่ครับบางตัวสามารถแก้ไขได้บางตัวอาจจะแก้ไขไม่ได้ซะทีเดียวแต่ว่าในเรื่องของการจัดการเป็นหลักเช่นการทำความสะอาดการ
ค่ะ
เช็ดทำความสะอาดให้มากขึ้นหรือบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าจริงๆมันก็จะมีปัญหาอีกบางปัญหาเช่นมีปัญหาเขาเรียกเหมือนกับเป็นต่อม
ค่ะ
ที่บริเวณหนังตาที่3ครับที่มันทำงานมากปกติอันเนี้ยอาจจะทำให้น้ำตามันล้นกว่าปกติได้จริงๆอันนี้คือต้องตรวจเพิ่มเติมเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆเคสเนี่ยมักจะมาด้วยการที่หน้าเปียกอับชื้นมีคราบน้ำตาเจ้าของจะเข้าใจอย่างเดียวว่าน่าจะมีปัญหาแค่ท่อน้ำตาตีบแคบหรือเปล่าจริงๆมันก็จะมีปัญหาอื่นๆ
อื ม
อีกที่ทำให้ เช่นบริเวณต่อมหนังตาที่3เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนต่อมน้ำเหลืองเล็กๆอะครับอยู่บริเวณด้านในทีเนี้ยถ้าว่าต่อมเนี้ย
ค่ะ
มันถูกกระตุ้นด้วยสารอะไรก็ตามแต่สิ่งแปลกปลอมแม้กระทั่งบางทีฝุ่นผงหรือว่าเศษ ไม้กวาดก็ตามหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือสุนัขหรือแมวที่ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วอาจไปโดน ละอองดอกหญ้าอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็
ค่ะ
อาจจะไปอยู่ตำแหน่งนั้นก็ทำให้เคืองตาตลอดเวลาแล้วไอ้ต่อมเนี้ยก็ทำงานมากขึ้นนะครับมันก็ทำให้น้ำตาเนี่ยมันไหลเยอะกว่าปกติเมื่อไหลเยอะปกติมันก็เลยทำให้เข้าใจว่าอ๋อต้องมีปัญหาท่อน้ำตาตันแน่ๆซึ่งจริงแล้วเนี่ย
อื
อาจจะไม่ใช่แค่ปัญหาท่อน้ำตานะครับอาจจะเป็นปัญหาอย่างที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นหรือมีอะไรก็แล้วแต่หรือรวมกระทั่งอย่าง
ม
PM 2.5 อย่างเงี้ยบางตัวเลี้ยงนอกบ้านก็ทำให้เกิดการระคายเคืองตาก็ทำให้น้ำตาไหลเยอะกว่าปกติก็ได้อย่างเงี้ยครับผมใช
ค่ะ อืม
่
PM 2.5ก็ส่งผลเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถ้าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงภายนอก
ต่อ ค่ะ
บ้านนะครับจะเห็นว่ามีเอฟเฟกต์อะไรเหล่านี้เช่นเหมือนเราเนี่ยนะครับที่รู้สึกระคายเคืองตาระคายเคืองจมูกทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยในสัตว์ก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยครับผม
ค่ะ อืมค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่า เราจะรู้ได้ยังไงคะเมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มสงสัยได้ว่าสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาที่ดวงตาคะอาจารย์หมอ
อันดับแรกครับ
ค่ะ
เจ้าของลองสังเกตดูก่อนนะครับว่าน้องหมาหรือน้องแมวเราเนี่ยหรือสัตว์ชนิดอื่นเช่นกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่า มีอาการ ไม่สบายตาหรือเปล่าเช่นอะไรบ้างล่ะที่ไม่สบายตาเช่นยกตัวอย่างเช่นว่า มีอาการเคืองตาลืมตาหลีๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
ค่ะ
มีน้ำตามากกว่าปกติมีคราบน้ำตาจากเดิมไม่เคยมีคราบน้ำตาที่หน้าเลยจู่ๆลืม
อืม
น้ำตาล้นเลยแล้วก็อาจจะมีลักษณะของตาขาวแดงขึ้นนะตากระจกตาเนี่ยดูมองไปแล้วดูฝ้าๆขึ้นนะแล้วก็ดูรู้สึกเจ็บหรือว่าเคืองตาหรือสัตว์อาจจะแบบบางตัวเนี่ยอาจจะเอาหน้าไปถูๆไถๆบริเวณที่นอนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอันนี้ถ้าเป็นอาการสิ่งที่เจ้าของสังเกตได้คือความแตกต่างที่เปลี่ยนไปเช่นจากเดิมลืมตาโตก็ลืมตาเล็กลงจากเดิมที่ดูผิวหน้าหรือดูแห้งก็เปียกมากขึ้นอาจจะเป็นข้างในสองข้างพร้อมกันก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ดูฝ้าขึ้นขุ่นขึ้นแดงขึ้นอันนี้นะครับอันนี้ชื่อของสังเกตได้เลยว่าน่าจะมีปัญหาตัวที่ฟ้องได้มากที่สุดก็คือตาขาวสมมติเราพลิกตาขาวดู
ค่ะ อืม
ปกติแล้วควรจะเป็นสีขาวหรือชมพูหน่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่มันดูเป็นแดงๆปื้นๆเหมือนเราคนเป็นตาแดงครับอันนี้เป็นอาการที่บอกแล้วแหละว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีปัญหาที่ตาเดี๋ยวจะต้องมาดูว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นเนี่ย มีอะไรบ้างเป็นแผลไหมหรือแค่ระคายเคืองบางตัวไปอาบน้ำมาแล้วกลับมาตาแดงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพวกนี้จะเป็นอาการฟ้องเริ่มต้นเลยว่าที่เจ้าของดูได้ง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือเราก็ต้องคอยเจ้าของนะคะก็ต้องคอยหมั่นสังเกตเพราะบางทีเนี่ย ต้องดูว่าปกติสุนัขหรือว่าแมวเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดว่าพอมันเริ่มผิดปกติก็พาไปพบแพทย์ได้เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆที่บอกไปเลยนะครับว่าโรคตาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ
ค่ะ
คือทำให้คุณภาพชีวิตดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การมองเห็นด้วยจู่ๆวันหนึ่งเขามองเห็นอืยู่วันหนึ่งเขามองเห็นลดลงอันนี้คุณภาพชีวิตเขาก็เปลี่ยนแล้วถูกไหมฮะเหมือนคนที่เคยสายตาปกติวันหนึ่งสายตาสั้นสายตายาวเนี่ยก็ใช้ชีวิตยากแล้วอันนี้ก็เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเจ้าของเริ่มเห็นว่าสัตว์เดินเริ่มเดินชนหรือว่าเดินแบบ
อ ม ค่ะ อืม
ผิดจังหวะกะของผิดอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าควรจะไปตรวจดีกว่าเพื่อจะดูว่ามีสาเหตุอะไรบ้างเพราะว่าบางสาเหตุถ้าตรวจได้เร็วแก้ไขได้ทันก็ยังเซฟการมองเห็นได้แต่บางตัวเนี่ยมาเจออีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะมันโครงสร้างไปแล้วหรือว่าฟังก์ชันมันเสียไปแล้วอันนี้อาจจะแก้ไขไม่ได้ซึ่งก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับบางทีเจ้าของมาด้วยเป็นมาแล้ว1เดือนมองไม่เห็นเดินชนอะไรอย่างเงี้ยครับเขามาตรวจดูบางตัวมีปัญหาสุขภาพเช่นความดัน
อืม ค่ะ
พยาธิเม็ดเลือดหรือว่าเรื่องของ
อืม
โรคทางระบบอื่นๆก็ส่งผลที่ตาแล้วก็พอเราไม่ได้แก้ไขโดยตรงหรือว่าเราอาจจะแบบ
ค่ะ
มองข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายพอมันส่งผลกระทบแล้วเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นน่ะน้องอาจจะแบบมองไม่เห็นแล้วซึ่งบางทีช่วยไม่ได้จริงๆครับผม
อืม ค่ะแล้วแบบนี้เนี่ย เมื่อสักครู่ที่ได้บอกว่าอาจจะมีอาการสายตาสั้นเนี่ยคือในสัตว์อะค่ะมีพบอาการเรื่องสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวเช่นเดียวกับในคนด้วยไหมคะ
จริงๆเจอได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไม่วิธีการตรวจหรือเทคนิคเนี่ยจะใช้อุปกรณ์ที่จำเพาะแล้วก็มันไม่ได้เป็นการตรวจแบบเขาเรียกว่าตรวจแบบทั่วๆไป นะครับคือมันต้องใช้เครื่องมือที่จำเพาะมากๆแล้วก็มีไม่กี่ที่นะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในการวิจัยเนี่ยเขามีการทำนะครับทำดูมีอุปกรณ์วัดเลยว่าสายตาสั้นสายตายาว แต่ปัญหาคือเราไม่สามารถใส่แว่นให้สัตว์ได้ถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าสัตว์อาจจะไม่ยอมเพราะด้วยความที่ถ้าเขาไม่เคยถูกฝึกมาแม้กระทั่งในต่างประเทศเองที่สัตว์ที่มีปัญหาเรื่องกระจกตาบางอย่างที่เป็นจากภูมิคุ้มกันแล้วทำให้กระจกตาอักเสบจากผลกระทบจาก UV เนี่ยมันต้องใส่แว่นกันแดดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่เมืองนอกเขามีการฝึกเขาอาจจะทำได้ได้เห็นในอินเทอร์เน็ตแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มีการตรวจค่อนข้างน้อยแล้วก็เมื่อตรวจแล้วเนี่ยมันการแก้ไขมันก็อย่างที่บอกฮะมันก็แก้ไขค่อนข้างยากก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยมในการตรวจเราก็เลยอาจจะมีข้อมูลตรงนี้มันน้อยหน่อย นะครับ
อืม โอ้แล้วแบบนี้นี่ก็คือถ้าเกิดว่ามันก็ต้องใช้ข้อ เครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างจะจำเพาะมีอยู่ไม่กี่ที่ในไทย แต่ว่าแสดงว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าอาจจะมีสายตาสั้นมีสายตาอะไรเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยจนกว่าจะไปตรวจ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆจริงๆมันก็จะมีเรื่องของการ
อืม
ถ้าเป็นการประเมินเนี่ยประเมินได้เช่นเรื่องของบอกว่าเอ๊ะจู่ๆน้องกะระยะผิดอย่างเงี้ยครับเอาขนมไปให้แล้วก็
ค่ะ
ทำไมน้องเหมือนแบบกะไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้บอกเป็นความเรื่องของเซนส์เนาะแต่ว่าเรื่องของในการที่แบบหลักการเนี่ยมันก็อย่างที่บอกครับน้องก็ไปตรวจด้วยเครื่องมือเหมือนเรานี่แหละเวลาเรารู้สึกมองไม่ชัดพร่าต้องไปดูซิว่ามีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ อืม
การมองเห็นเรื่องของเลนส์ผิดปกติไหมมีต้อกระจกไหมหรือว่ามีเรื่องของค่าสายตาที่เปลี่ยนหรือเปล่าเราก็จะไปเข้าแมชชีนใช่ไหมครับเพื่อตรวจดูหรือว่าไปเจอคุณหมอโรคตาว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะทำไมมองตาแห้งหรือเปล่ามองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าเราได้รับการตรวจมากขึ้นเนี่ย ก็จะแต่ที่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเราแก้ไขไม่ได้เนี่ยมันก็จะยากถูกไหมคือแบบ
ค่ะ
รู้ว่าสายตาสั้นแต่ว่าไม่สามารถที่จะตัดเลนส์ใส่แว่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งการที่เขาไปเปลี่ยนเลนส์ก็ไม่ได้เป็นปกติยกเว้นการทำต้อกระจกซึ่งมันทำให้มันมีการใช้เลนส์เทียมแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นการแค่เสริมหลังที่เอาเลนส์ออกแล้วนึกออกไหมฮะมันก็จะคนละประเด็นกันใช่งั้นเรื่องของสายตาเนี่ยมีในเชิงของงานวิจัยแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทำค่อนข้างน้อยครับผม
อืม ค่ะ อืมแล้วอย่าง โรคที่พบได้บ่อยมากๆนะคะอย่างในสุนัขเองเนี่ยค่ะอย่าง มีต้อเนี่ยคือมันมีต้ออะไรบ้างในสัตว์มันแตกต่างจากในคนไหมคะอาจารย์หมอ
ถ้าเรื่องของต้อครับต้อเนี่ยมันจะมีคำนิยามแบบก็คือจะมีต้อกระจกเนาะต้อกระจกคือความผิดของเลนส์นะครับอันนี้ก็จะมีปัญหาคือขุ่นการขุ่นขึ้นของเลนส์ก็จะมีทั้งเรื่องของเสื่อมตามอายุซึ่งเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยเลนส์ก็จะดูขุ่นขึ้นแต่ตัวนี้จะมีผลกระทบต่อการมองเห็นไม่มากนะครับยกเว้นว่ามันขุ่นทึบเลยเหมือนต้อกระจกเลย
ค่ะ ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือต้อกระจกต้อกระจกเนี่ยก็จะมีหลายระยะนะครับแบ่งอยู่ประมาณ4ระยะนะครับในศาสตร์เอง
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็จะแบ่งตามไปว่าระยะที่1ระยะที่2เนี่ยอาจจะมีผลต่อการมองเห็นไม่มากแต่เมื่อเข้าสู่ระยะที่3ระยะที่4เนี่ยอันนี้จะส่งผลกระทบและสัตว์จะเริ่มมองไม่เห็นเดินชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งก็อันนี้พูดถึงอีกอันนึงคือต้อหินต้อหินก็คือภาวะที่มี
ค่ะ
ของเหลวในตาที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็จะ ทำให้ปวดตาได้ทำให้มองเห็นลดลงหรือตาบอดได้ดังนั้นเนี่ยในสัตว์เองก็จะมีต้อหินต้อกระจก
ค่ะ
นะครับต้อลมต้อเนื้อเนี่ยไม่ค่อยเจอเหมือนในคนนะครับอันืนี้
อ ม
ทีนี้ต้อกระจกเนี่ยการรักษาโดยหลักๆก็คือรักษาถ้าพูดถึงว่าไอเดียก็คือการรักษาโดยการผ่าตัดสลายต้อเหมือนในคนเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนต้อหินก็เหมือนกันก็มีหลายนวัตกรรมเช่นการหยอดยาใช้ยาหยอดตา หรือการทำเลเซอร์หรือการทำจี้เย็นอะไรเงี้ยนั่นก็จะเป็นรักษาที่ advance ขึ้นไปอีกนะครับหมายถึงว่า
อืม
หลักๆเราก็เริ่มทุกอย่างเนี่ยรักษาด้วยการใช้ยาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยดูว่าถ้ารักษาไม่ตอบสนองด้วยยาก็ต้องใช้เทคนิคอื่นเช่นการผ่าตัดก็มีหลายวิธีทีนี้ถามว่าโรคตาในสัตว์เนี่ย
ค่ะ
มีหลายๆโรคที่เรียกเหมือนกันแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างโรคตาแห้งในสัตว์ก็เจอแล้วไปเจอได้ค่อนข้างเยอะในกลุ่มประชากรพวกสุนัขพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยเจอได้บ้านเราแล้วบ้านเรานิยมเลี้ยงด้วย
ค่ะ อื
ทีนี้สาเหตุเนี่ยก็จะต่างกันคือในคนเนี่ยเท่าที่ทราบคือก็จะมีปัญหาเรื่องของการกระพริบตาเรื่องของอายุใช่ไหมครับที่เปลี่ยนแปลงไปการใช้งานสายตาที่ไม่ได้พักสายตาเล่นมือถือนานๆก็ทำให้ตาแห้งได้
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ในสัตว์เองเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีหลายสาเหตุเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมสายพันธุ์นั้นๆเนี่ยนำให้เกิดเป็นโรคมากกว่าปกติ เขาเรียกว่า ภาวะของภูมิคุ้มกันเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของตาแห้งที่เกิดจากภูมิคุ้มกันนี่เป็นปัญหาเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุหลักที่มักจะเจอก็คือภูมิคุ้มกันไปทำลายต่อมน้ำตาทำให้ต่อมน้ำตาเนี่ยไม่สร้างและทำให้ปริมาณน้ำตาลดลงก็ทำให้เกิดโรคตาแห้งมาก็ขึ้นอยู่ความรุนแรงว่าเป็นมากเป็นน้อย
อืม
หรือว่าอาจจะเกิดจากอายุมากขึ้นอาจจะสร้างน้ำตาน้อยลงเหมือนในคนอันนี้เป็นกลุ่มกว้างๆหรือแม้แต่ว่าการใช้ยาบางชนิดก็จะทำให้ใช้ยาบางชนิดนานๆเช่นยาฆ่าเชื้อบางตัวยาลดอักเสบบางตัว
ค่ะ
อะไรแบบนี้ก็จะทำให้เกิดโรคตาแห้งได้ส่วนต้อกระจกก็มีหลายสาเหตุครับอาจจะเกิดจากพันธุกรรมจากสายพันธุ์เหมือนกันเนาะแล้วก็เกิดจากโรคหลายๆโรคเช่นโรคเบาหวานก็ทำให้เกิดต้อกระจกเหมือนในคนเลยนะครับ
ค่ะ อื ม
ต
อื้
อหินก็เจอได้เหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้ว
ม ค่ะ
ก็อันนี้ก็มีสาเหตุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรคตาหลายๆโรคในสัตว์นะครับมันจะมีโรคอย่างเรื่องของพันธุกรรมสายพันธุ์มาเกี่ยวข้องกึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พฤติกรรมการเลี้ยงนะบางตัวก็จะเช่นมีแผลแล้วเกิดการอุดตันนู่นนี่นั่นจากข้างในก็จะทำให้เกิดปัญหา
ค่ะ อืม
ต้อหินตามมาได้เหมือนกันซึ่งมันก็จะมีเป็นเรื่องของเชิงของการภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นและส่งผลกระทบให้เกิดนะครับอะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ อืมแล้วแบบนี้เนี่ยคือมีการรักษาเนี่ยคือ มีการประเมินเบื้องต้นหรือว่ามีการดำเนินการรักษาอย่างไรสำหรับในแต่ละระยะคะถ้าเกิดว่าเป็นต้อแบบต่าง
เบื้องต้นถ้าสมมติเป็นต้อกระจกก่อนแล้วกันนะครับ
ๆค่ะ
ถ้าต้อกระจกเนี่ยเราก็เป็นการประเมินก่อนว่าหนึ่ง ตัวเนี้ย ซักประวัติก่อนว่าเขาเป็นมานานแค่ไหนนะครับเขามีระยะเวลาในการพัฒนาโรคเนี่ยเร็วไหมบางตัวเป็นภายในไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่สัปดาห์บางตัว
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาอย่างช้าๆไอ้พัฒนาอย่างช้าๆเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงภายในหลักวันหลักสัปดาห์เนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าอาจจะมีปัญหา
อืม
ของเรื่องของโรคทางระบบ หมายความว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเบาหวานไหมอาจจะมีปัญหาเรื่องการอักเสบในตาอื่นๆแล้วเหนี่ยวนำให้เกิดไหมซึ่งอันเนี้ยก็ต้องตรวจวินิจฉัยเพิ่มนอกจากตรวจตาแล้วก็ต้องไปตรวจเรื่องของโรคทางระบบด้วยนะครับ
ค่ะ อื ม
ทีนี้มันก็จะส่งผลในการที่ประเมินในการพิจารณาเรื่องการรักษาบางตัวเจ้าสายที่ผมบอกไปอาจจะรักษาทางยาก่อนเช่นให้ยาลดอักเสบอะไรเงี้ยแต่ว่าต้อกระจกเองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มียาที่สามารถใช้และทำให้กลับมาตาใสคือมันขุ่นของเลนส์นะครับมันไม่สามารถกลับมาใสได้ด้วยการใช้ยาหยอดตา
ค่ะ ค่ะ
นั้นการที่จะกลับมาใสได้หรืออะไรได้เนี่ยก็คือการผ่าตัดสลายต้อเท่านั้นที่แนะนำนะครับแต่ว่า
อื ม
ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพสัตว์ว่าสามารถทำได้ไหมถ้าบางตัวไม่สามารถทำได้ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่า
ค่ะ
observe แล้วก็ดูเรื่องของการให้ยาเพื่อลดการอักเสบหรือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการเกิดต้อกระจกเช่นมีการอักเสบในตาเกิดขึ้นก็ให้ยาเพื่อควบคุมการอักเสบหรือมีปัญหาเรื่องของปัญหาทางระบบเบาหวานก็ไปแก้เรื่องเบาหวานให้แน่นอนก่อนคุมน้ำตาลให้ได้ก่อนที่จะไปผ่าตัด
อื
นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าถ้าเรื่องต้อหินส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาทางการใช้ยาก่อนเบื้องต้นเลยนะครับก็จะมีกลุ่มของการรักษาต้อหินอยู่หลายกลุ่มให้เราเลือกใช้ขึ้นอยู่กับสาเหตุการเกิดโรคด้วยเกิดแบบเป็นพันธุกรรมเกิดมาไหมหรือมาเกิดขึ้นภายหลังยาก็จะเลือกต่างกันนี่คุณหมอตาเขาจะเป็นคนเลือกว่าโอเคน้องคนไหนที่จะเหมาะกับยากลุ่มไหนใช้ความถี่บ่อยแค่ไหนอย่างนี้เป็นต้นครับ
ม ค่ะ ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยคือนอกจาก อย่างโรคตาในสัตว์เลี้ยงที่เรากล่าวถึงก็จะมีสุนัขกับแมวใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์สายพันธุ์อื่นเคยพบไหมคะอย่างเช่นในกระต่ายหรือว่าในนกเคยมีใครพามารักษาไหมคะว่า
ครับ
นกหรือว่าเป็นโรคตาด้วย
ครับผม ค่อนข้างเยอะนะครับคือผมก็ดูแลเรื่องสัตว์โรคตาในสัตว์ทุกชนิดนะครับใน exotic ด้วยก็คือสัตว์พวกกระต่ายนอกจากสุนัขและแมวก็คือเป็นกระต่ายหนูแฮมสเตอร์นะครับ
ค่ะ
sugar glider นะครับนก
ค่ะ
ต่างๆนะครับรวมถึงตัวงูเต่าก็มีปัญหาเรื่องตาได้เหมือนกันนะครับในม้าเองก็มีเหมือนกันนะครับคือสัตว์ที่นี่มีปัญหาเหมือนกันคือหมายถึงว่ามีปัญหาที่ตาได้เหมือนกันตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในนี้ปัญหาที่เจอในกระต่ายก็จะมีเรื่องของต้อกระจกเหมือนกันนะครับแผลหลุมที่กระจกตานะครับแต่ว่าสาเหตุโน้มนำก็จะแตกต่างกันในสุนัขและแมวอย่างเช่นในกระต่ายเองเนี่ยนอกจากเรื่องพันธุกรรมแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของโปรโตซัวชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เหนี่ยวนำให้เกิดต้อกระจกได้อย่างเงี้ยเป็นต้นส่วนในของส่วนของหนูแกสบี้ก็จะมีปัญหาเรื่องตาแห้งเรื่องของกระจกตาอักเสบเรื่องของต้อกระจกนะครับแฮมสเตอร์ sugar glider เนี่ยเจอบ่อยก็จะเป็นปัญหาเรื่องของต้อกระจกและปัจจุบันอาจจะเป็นเลือดชิดก็ได้นะอาการ inbreed และทำให้เกิดพัฒนาหรือมีการถ่ายทอดยีนของตัวที่เคยมีต้อกระจก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สู่ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วก็มาสู่รุ่นหลานๆอย่างเงี้ยก็เกิดได้เหมือนกันหรือการให้อาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะในกลุ่มพวก
ค่ะ
exotic เนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับตาเรื่องต้อกระจกได้เหมือนกันในนกเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุเนาะหรือว่าเรื่องของ
ค่ะ
พันธุกรรมเนาะก็จะมีแบบนี้เหมือนกันใช่ดังนั้นเนี่ยสังเกตว่าที่ผมพูดเนี่ยมันจะมีโรคหลายโรคที่
ค่ะ
ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าปัจจัยของสายพันธุ์มีโอกาสโน้มนำให้เกิดโรคต่างๆที่เกิดขึ้นในตาที่แตกต่างกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะโอ้โฮอาจารย์หมอแล้วสุดท้ายนี้นะคะคือ พอจะแนะนำวิธีการดูแลรักษาดวงตาของสัตว์เลี้ยงไหมคะว่าจะต้องควรจะปฏิบัติแบบไหนหยอดตาหรือว่าพยายามหมั่นสังเกตคะอาจารย์หมอคะ
ก็จริงๆแล้วในการดูปัญหาสุขภาพตานะครับก็เหมือนกับที่กล่าวเบื้องต้นว่าอะไรที่ผิดปกติไปนั่นแปลว่าปกติน้องต้องลืมตาได้เต็มที่ถูกไหมครับไม่มีอาการหลีตาหรือตาแดงหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เคืองตาเช่นอย่างที่บอกไปแล้วเอาหน้าถูไถอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย การล้างตาก็ไม่จำเป็นต้องล้างทุกๆวันนะครับในบางตัวถ้าไม่มีปัญหาเรื่องตาก็อาจจะไม่ต้องล้างเลยเพราะเขาก็จะมี เรื่องของสรีระของเขาเองที่ก็จะมีการเกลี่ยน้ำตาผิวกระจกตาเองอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยยกตัวเห็นว่ามีขี้ตาเยอะกว่าปกติเราก็อาจจะมีการทำความสะอาดตาด้วยน้ำยาล้างตาหรือน้ำเกลืออะไรเงี้ย สามารถทำได้นะครับแล้วก็น้ำตาเทียมสามารถให้ได้ไหมให้ได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเขามีปัญหาตรงนั้นหรือเปล่าอย่างเราเนี่ยเราตาแห้งเรา
ค่ะ
เคืองตาเราจะให้น้ำตาเทียมเพื่อให้ความสบายตาขึ้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ถามว่า
ค่ะ
อื่นๆก็คงจะดูเรื่องของสุขภาพโดยรวมด้วยนะครับว่าที่อยู่ที่กินเขาเป็นยังไงแล้วก็สุขภาพโดยรวมเขาเป็นยังไงถ้ามีปัญหาเรื่อง ความดันเบาหวานหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะพวกนี้ก็ส่งผลกระทบกับตาได้เหมือนกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมป้องกันเรื่องเห็บเรื่องหมัดด้วยเพราะว่าพวกนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบกับตา ทำให้ตาบอดได้นะครับดังนั้นแล้วก็เรามีปัญหาสุขภาพพวกอื่นๆตามมาด้วยนะครับงั้นถ้าถามผมก็คือเราบอกคอยสังเกตเราเล่นกับน้องทุกวันลองสื่อสารด้วยการมองตาดูซิว่าเขาดูแบบสบายตาอยู่ไหมเขายังมีการหลีตาไหมตาแดงไหมขี้ตาเยอะไหมถ้ามีอาการเหล่านี้อาจจะต้องแนะนำว่าพาไปตรวจสกรีนนิ่งเบื้องต้นกับคุณหมอใกล้บ้านก่อนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะโอ้โฮอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์หมอนะคะนายสัตวแพทย์ธาเนศอนุศักดิ์เสถียรมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลในเรื่องของโรคตาในสัตว์เลี้ยงนะคะอาจารย์คะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส100